กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงจะพาพี่พาน้องเดินทางไปเบิงตัวเลขกับป้าติ๋วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดก่อนได้ยินว่าเพิ่นได้ เต็มๆเลยว่าสั่น งวดนี้เลยพอจะพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องลองไปเบิงกับป้าติ๋วอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเลขของป้าติ๋วที่ว่าได้งวดก่อนได้จากเลขตัวใด งวดนี้ได้เลขตัวใดแบ่งปันให้พี่ให้น้อง ไปครับท่านผู้ชมบ่หลายอย่าห่างเดี๋ยวไปพอกันทั้งบ้านป้าติ๋วเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปสอบถามเบิงว่าป้าติ๋วจะให้เลขเด็ดตัวใดมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องไปฟังกันพร้อมกันเลยเนาะครับผมเนาะ
มีแต่
กราบสวัสดีครับป้าติ๋วกราบสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีโอกาสเดินทางมาหาป้าติ๋วเนาะมาสอบถามความฝันตัวเลขกับป้าติ๋วไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องครับผมเนาะ
จ้าสวัสดีจ้า
ฝันว่าจังไดก็ป้าบอกสู่ฟังเนี่ย
โอ้ย
งวดก้อนนี่หมานบ่งวดก้อนนี่
งวดก่อนนี่อันหมานแนะนำนำเด็กตัวเก่าแต่ว่าหางใดเด็กหมุน
นี่
157 บ้านเลขที่
หมายความว่าจังได
เอาตรงงวดก่อนบ่เด้ฝันบ้านนี้บ้านเพิ่นมาได้เลขไอ้ซื้อลอตเตอรี่นำเด้นำตัวเก่าเด้นำตัวเก่างวดก่อนเด้มันบ่แม่นมาออก1
157
5บันมันผันมาบ่ได้ออกอันเลขอันนี้ที่มันออกเลขลอตเตอรี่หมุน
มันออก 3ตัว3 ตัวตัวท้ายหรือ3ตัวหน้าป้า
แม่นเลขหมุน ทั้งทุกท้ายก็เอิ้นอีหยังเอิ้นทั้งหน้าทั้งหลัง
โอ้ทาง 3 ตัวหลัง3ตัวท้าย
แม่นแม่นถามตัวท้าย้
โอ ถือลอตเตอรี่ที่สันงวดงาน
ได้ใบเดียวพ่อใหญ่เตี้ยสิเอาสามใบบ่ให้เราเอา
โอ้ใบเดียว โอ
มัน้เงินประหยัด <laughs> แม่น
ยเนาะ เอาไปตั้ง3ใบก็บอกเนาะตั้งแต่ 12,000เนาะ
เออ <laughs> เงินประหยัด
เงินประหยัด <laughs> คนเฮามันก็คือว่าอะไรมันจะโชคแต่ดวงเนาะ
แม่นเงินทุนหน่อยเนาะแม่น
บางครั้งเฮาอาจจะมีโชคบ่หลายเฮาก็สิได้ซ้ำนี่
จ้า จ้า
งวดนี้สิให้ได้วันที่1พุ่นล่ะเนาะป้าเนาะ
เอาวันที่หนึ่งแหล้วคันเป็นไปได้ก็ดี
ครับเอาบอกให้ฟังในความฝันงวดนี้ฝันว่าจังไดเนี่ยป้า
อยากได้ วันว่าสิไปตลาดว่าสิไปขายผักย่างนำอยู่ถนนประเทศสองพ่อลูกปั่นจักรยานมาถามยายยายจะเอา ยอดผักบ่เพิ่นว่ายอดผักหยังยอดไผ่เพิ่นว่าเอ้ายอดไผ่แนวใดเนาะเจ้าของก็ได้ว่า
ครับ
เออมาพี่ก็ได้ว่าเพิ่นก็ได้นำเจ้าของไปตลาด บ้านเจ้าของก็ได้ว่าเอามาเบิ่งจัก20 บาทเบิ่งเจ้าของก็ได้ว่าเพิ่นเป็นหน่อไม้ส้มน่ะนะ
มันให้เพิ่นเอาให้ยาเพิ่นเอาให้แล้วเป็นถุงน้ำไม้ส้มบัดนี้
แม่นเพิ่นเอาให้เพิ่นเป็นถุงหน่อไม้ส้มเพิ่นว่ายอดไผ่นั่นเพิ่นว่าผักยอดไผ่
มันก็แม่นแต่ตัวยอดไผ <laughs> แต่ว่าอันนั้นเป็นหน่อไม้ได้เนาะ
เพิ่นเป็น แม่นมันเป็นถุงหน่อไม้ส้ม เอ้ามันเป็นแนวดีว่ายอดไผ่ของก็ว่าอยู่
ครับ
บาดนี้เพิ่นก็ได้ของได้ว่าเอามาจัก20 บาทเบิ่ง20 บาทเพิ่นให้6ถุงบาดนี้
20 บาทให้6ถุง
แม่นบาดนี้ของก็ว่าได้ว่าอ้าว20 บาทมันได้6ถุงเบิ่งเอามาอีกจักร้อยเบิ่งคือของก็ได้ว่า เอามาจักร้อยเพิ่นให้12ถุงบาดนี้
เอา <laughs> 20 บาทได้6ถุงขันร้อยหนึ่งมันต้องได้ 6 5 30หมอต้อง30ถุงพุ่นเนาะ
นั่นแหล้วคือ
บัดนี้มันไว้ให้12ถุงเนาะบัดนี้
ให้ 12 ถุงหนึ่งจังว่า
อ๋อ
ให้ 12ถุงเพิ่นว่า
โอ้ซื้อ20 บาทให้6ถุงครับท่านผู้ชม แต่ว่าป้าติ๋วเห็นว่ามันได้หลายก็เลยเอามาอีกเบิ่งจักร้อยหนึ่งว่าซั่นพัดเอาเงินให้100พัดนี่เอามาได้12ถุงว่าซั่นเอามันเป็นแนวนั้นเนาะ
<chuckles> พ่อใหญ่เพิ่นเอิ้นก็ได้หูเมื่อบานบ่ได้ฝันต่อซ้ำ
โอ้ฝันบ่หลายตัวนี้
ฝันบ่หลายหยังว่า
ฝันน้อยๆแข็งๆได้ตัวนี้
อืม
20 บาทได้6ถุง ป้าติ๋วสิตีว่าจังได
จังว่านี่แหล้วจักสิตีเป็นจั่งใดคันว่า60มันเพิ่นออกแล้ว
โอ้ยออกแล้วมันก็กลับมาออกก็ได้ตัว
ว่า 12 ก็สิคืออยู่บ่ก็บ่จักแล้วเนาะ <chuckles>
มันออก06แล้วเสียมันก็กลับมาออก60ก็ได้เด้มันบ่แม่นว่ามันจะนี่ได้
20 บาท
6 ถุง
ก็ได้ 20 บาทก็ได้6ถุง
มันก็เป็น206จังซี่บ่
สิจั่งซั้นก็บ่จักแหล้วหรือมันสิ
20 บาทก็2กับ0ก็6ถุงก็สิเป็น206อันตัว หรือว่าจังไดหรือบ่ตีว่าจังได
จังว่านี่แหล้วมันดัดแปลบ่เป็นน่ะโลด
มัน 500นึงได้12ถุงอันนี้แปลแนวได้บ่นี่
เพิ่นยังว่า 100 12ถุง มันแปลบ่เป็นจั่งซี้ <laughs>
<laughs> มันก็
ว่า12 ถุง
12 เนาะมันก็สิแค่ 12เนาะยายบัวเนาะ
1 2 เออ
แต่ว่า
เออ
20 บาท6ถุงมันก็เป็น206ครับท่านผู้ชม ป้าติ๋วเพิ่นอยากค่อยฝันบ่ค่อยหลายดอกครับท่านผู้ชมฝันน้อยๆแข็งๆฝันขอนสิแจ้ง เนาะ แต่ว่าโอ้เสียดายเนาะงวดก่อนเนาะ3อิหยังก่อน157บ่
157
157ถือเลขท้าย3ตัว
เออ
โอ
มันผัดบ่ออกเลขอัน้นี้บ่ออกเลขใหญ่ไปออกเลขหมุน
ย ก็ถือว่าได้อยู่นั่นเด้ก็ได้คือเก่า
ได้อยู่แต่ว่ามันบ่เป็นเลขใหญ่ เป็นรางวัลที่1ได้ <laughs>
<laughs> ก็ถึงรางวัลที่หนึ่งมันก็ได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งพุ่นแล้วก็ถึง3ตัวก็บ่ถึง6ตัวบ่ได้ได้รางวัลที่หนึ่ง
เออ เออ แม่นอยู่
ป้าเพิ่นว่าไปซื้อ64เพิ่นก็ได้เด้64
<laughs> บ่64ก็ได้บ่
64บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อบ่
เอามาแต่ไสคะเลข 64
เออแต่ว่าได้อยู่ 64นั่นเด็กอันอายุแม่ย่าไปเฮ็ดทาสให้เพิ่นกลางคืนมาฝันก็ว่าสิซื้อคักๆเพิ่นบ่ได้ซื้อหยังว่า
โอ
เพิ่นตายพ.ศ.
้
อัน46ไปเฮ็ดทาสให้เพิ่นไอ้ ไปเฮ็ดมาก่อนเลขสิออกน่ะไปเฮ็ดมาว่าสิซื้อคักๆนั่นน่ะในคืนนั้นฝันเห็นเพิ่นก็เว้าให้พี่แหม่มฟังอยู่กลางเว้นก็เว้ากันว่าโอ้ยแม่เอ้ยมาเข้าความฝันเด้อมื้อแลงว่า มาเข้าความฝันว่าฝันเห็นเพิ่นฝันเห็นซื่อๆบ่ฝันเห็นตัวเลขตัวหยังก็บอกกันกับพี่แหม่มก็ว่าสิซื้อ4664นี่ละว่าบาดนี้ พันเดินทางกลับบ้านจากโคราชกลับมาพี่บ่มีหม่องซื้อ
อื
เลยบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่นั่นถูกนั่นถูกแต่ซื้อแต่มื้อไปพุ่นซื้อไว้
ม โอ้มื้อเดินทางพอดีวันที่16นั่นเดินทางจากโคราชมาพี่บ่
บ่ แม่นเดินเมื่อวันที่16เดินทางกลับมาพี่ไปอยู่พุ่น4คืน
โอ้มันก็เลยบ่ได้จังหวัดซื้อเนาะขันมาแต่ 15จังสิยังจะได้มาหารอซื้อทั้งปีเนาะ
ไปนอนอยู่พุ่น 4คืน บ่ได้จังหวะ แม่น บ่ได้จังหวะมันบ่ได้อยู่อั่น
อื ม
บ้านที่ใดจักสิซื้อหม้องใดบ่รู้จักหม้องซื้อ
โอ้ซั่นได้ทั้ง 3ตัวได้ทั้ง2ตัวได้ครับท่านผู้ชม
เออ ขี่รถมาว่าสิจอดซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้เที่ยก็บ่จอดรถ มาจอดอยู่ปั๊มน้ำมันหม้องหนึ่งเพิ่นว่าโอ้บ่มีดอกเพิ่นว่าซั่นเลขบ่มีเพิ่นว่าซั่น
เออก็เลยบ่ได้ก็เลยได้
เฮ้ยบ่ได้มันเบิดแล้วล่ะเพิ่นว่า
แต่ 157
มาจอดอยู่ไสดอกจอดอั่นกินกาแฟเติมน้ำมันน่ะนะ
ครับ
บ่มีบ่มีเพิ่นว่าซั่นบ่มีบ่มีหรือเราบ่มีเงินบ่เราบ่อยากซื้อ <laughs> บ่มีบ่มีแต่ว่าก็บ่มีนั่นล่ะมันมาก็บ่ค่อยมีเงินมีแต่เติมน้ำมันนะ
<laughs> ครับ เอาป้าเว้าเบิ่งเอาเลขงวดนี้ล่ะป้าสิตีเป็นตัวใดคะซั่นสำหรับป้า
ขี่รถ โอ้ยจักสิตีตัวใดแล้ว
มักตัวใดคะ
มักตัวใดขึ้นมักตัวใดอยู่บ่
ตัวมักบ่
แม่น
โอ้ยตัวมักจักสิโอ้ยคิดบ่ออกเอาโลด
ไม่ว่าคือบ่ออก
มันคิดบ่ออกที่ฝันแนวมันคิดบ่ออกบ่เคยฝันแนวจักเทื่อเนาะจักรยานก็สองล้อได้ล่ะ
จักรยานก็สองล้อ
คนก็สองคนได้ล่ะพ่อกับลูก
นี่
ตีจั่งใดล่ะบาด ล้อก็เป็น20เนาะ
จักรยานมันก็สองล้ออยู่แล้วล่ะคนก็สองคน
สองล้อมันก็เป็นวง มันก็เป็นวง
แต่ว่ามันสิอยู่นำตัวเลขตัวเลขมันสิอยู่นำการซื้อของนี่มันจะเป็น
การซื้อของนี่บ่
ครับมันสิเป็น20แล้วก็
โอ้
มันก็ได้คือในมา6ถุงก็จะเป็น206 ตามผมว่านะ
บ่ บ่
206หรือว่า620จังซี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่า
620แล้วมันคือแน่
นี่ละมันก็เป็นเท่านี้ล่ะเป็น620หรือว่า026อีหยังจังซี่นี่ล่ะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองแต่ว่าซื้ออีก100ได้12ถุงมันก็น่าจะเป็น12ตัวเดียว
บ่
ครับเลขราคา100นี่คือสิบ่มีดอก100 000นี่บ่มีดอก
คันแปลนี่ก็แปลบ่เป็นเนาะคันคือฝันแต่ก่อนเพราะว่าฝัน เกี่ยวกับเรือนกับซานของยังว่าได้เอาบ้านเลขที่เลขหยังแหน่คือก่อนๆก็ยังว่าฝันเห็นบ้านเจ้าของแหน่ก็ยังว่าได้ซื้อลอตเตอรี่บ้านเลขที่เจ้าของแหน่
บ่เป็นหยังป้า
คันไป คันฝันแนวนี้แล้วจักสิแปลบ่เป็นน่ะโลด
บ่แปลบ่เป็นกะพอเที่ยงแปลให้แล้วหรือว่าท่านผู้ชมแฟนช่อง ที่แสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปก็ได้ครับคันเห็นความเห็นเฮามันแตกต่างกันเนาะตามพอเที่ยงว่ามันอาจจะเป็น620หรือว่า206แล้วก็12แต่ว่าท่านผู้ชมว่าบ่แม่นดอกว่าจะเป็นตัวนี้แล้วพอเที่ยงก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาแสดงความคิดเห็นได้ครับผมเนาะเอาสุดท้ายก็ขอบคุณป้าติ๋วครับผมที่แบ่งปันความฝันดีๆ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ตัวเลขเด็ดให้พี่ให้น้องเนาะงวดนี้บ่แน่เด้
จ้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อาจจะได้3ตัวก็ได้ได้งวดก่อนเพิ่นนี่เพิ่นได้3ตัวท้ายกับ2ตัวเนาะ
จ้า ฮอดมื้อมันสิออกจังสิฝันใหม่บ่จักบุแนวใดบุ
เดี๋ยวขออนุญาตมาติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะป้าติ๋วเนาะ
แม่นจ้าเดี๋ยวจ่ายครั้งหนึ่ง
ครับ
เออ
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขกันมีของเฮาเนาะครับผมเนาะ
<laughs> จ้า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  พี่น้องทั้งโคราชแห่งถามแซวๆอยู่
ท่านผู้ชมตัวเลขของป้าติ๋วประจำของงวดวันที่1ธันวาคมเนาะครับผมเนาะก็คือ206หรือป้าติ๋วว่าเป็น602ก็ได้เพราะว่าเงิน20บาทซื้อได้6ถุงครับผม แล้วเงิน100เพิ่นไปซื้อผัดได้12ถุงเนาะเพิ่นได้ว่าให้เป็น206 602หรือว่า12ครับผมเอาลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้า channel หรือว่าไอสตาร์ channel ด้วยคลิปนี้พอเที่ยงจะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภกับตัวเลขของป้าติ๋วเนาะครับผมเนาะไปละครับ